สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นรอบเดือนวันที่สองแล้วนะคะ ทุกคนแต่หุ่นลีนมาก วันนี้น้องแบมจะมาแบ่งปันท่าออกกำลังกายง่ายๆ หลายคนมีปัญหาใช่ไหมคะทุกคน น้องแบมเป็นคุณแม่ลูกสองที่มีปัญหาพุงหนาขาใหญ่ไขมันสะสมนะคะ ทุกคน แล้วก็รอบเอวห่วงยางหนาพุงปิ้นเลยแหละทุกคน วันนี้จะมาแบ่งปันท่าออกกำลังกายลดหน้าท้อง สลายไขมัน สลายไขมันลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อ ให้หน้าท้องของเราลีนเอวของเราเล็กลงนะคะ ทุกคนใครที่อยากได้หน้าท้องแบบนี้ มาออกตามท่าออกกำลังกายตามคุณแม่ดูนะคะ ออกง่ายๆไม่ใช้อุปกรณ์ หุ่นของเราก็ดีได้ค่ะทุกคนไปท่าแรกท่าง่ายๆ น้องแบมทำทุกวันเลยนะคะ ทุกคนสำหรับท่าที่เอามาแบ่งปันทำวันละนิดวันละหน่อย สะสมวินัยสะสมให้การออกกำลังกายของเรา สม่ำเสมอมันทำให้เราได้ผลลัพธ์ไวนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ดีอย่าลืมกินโปรตีนให้เพียงพอต่อวันด้วยนะคะ ไปค่ะทุกคนไปท่าแรกท่าแรกของน้องแบมนะคะ ทุกคนจะได้หน้าท้องแล้วก็ได้รอบเอว เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ไปค่ะเริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่าที่สอง ลดหน้าท้องสร้างร่องสิบเอ็ด ปั้นเอวเอสนะคะ ทุกคนท่านี้ท่าเดียวจบเลยสำหรับคนมีเวลาน้อยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปต่อท่าที่สามลดเอวสำหรับคนที่อยากมีเอวเอสเอวเล็กเอวบางอยากลดรอบเอวเอวลดสองนิ้วสามนิ้วทำตามท่านี้ได้เลยท่านี้คือดีมากเอวเล็กเอวบางเอวเอสเอวกิ้วเอวคอดสำหรับท่านี้เน้นลดเอวเลยนะคะทุกคนสิบครั้งนะคะน้องแบมจะทำให้ดูแค่สิบครั้งอย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาอีกหนึ่งท่านะคะสำหรับ ลดหน้าท้องลดรอบเอวนะคะอ่าท่านี้นะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าวันนี้น้องแบมมาแบ่งปันสี่ท่าออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านไม่ใช้อุปกรณ์แต่หุ่นของเราก็ดีได้เพื่อผลลัพธ์ที่ดี อย่าลืมกินโปรตีนให้เพียงพอต่อวันด้วยนะคะโปรตีนถึงหุ่นเปลี่ยนไวนะคะทุกคนลองทำดูนะคะ